นี่คือส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเรานะคะใช้กาวถุงเท้าทาถุงเท้า
นี่คือกาวนะคะ ทาถุงเท้าไม่ให้มันร่อนมันย่นลงค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลา
ผู้แลของผู้แลแห้งทั้งคู่เว้ย
9 โมง พี่แพรมันไม่โฟกัสอะ
ขวัญมันเกิดแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใครเกิดก่อนนะ
ใครเกิดก่อน
งั้นคนที่เกิดก่อนเลือกก่อนก็ได้
ไม่ใช่วันนี้เป็นวันเกิดของหลิวและพี่พลอย
นี่ค่ะ Happy birthday ค่ะ
แป๊บนึงก่อน
ดูความที่พี่แพรซื้อของขวัญมาให้
มาให้แล้ว
ใช่แล้วของจริง
มันคือของกินไม่ใช่เหรอโซฟีของโซฟี
วันนี้
ขอบคุณค่ะ
Thank you คุณลีค่ะ
นี่ค่ะ
แม่มันแห้ง
เราไปโรงเรียนกันตอน9โมงนะคะ
ตอนนี้9:05 นาที
ที่ไทย ไปโรงเรียนกี่โมงนะคะทุกคน
7:30เอ้ยกูตื่นตี 5ออกจากบ้าน7:55ค่ะเข้าแถว8 โมง
เดี๋ยวนะเรา
จริงเหรอ
ที่นี่เริ่มเรียนกี่โมงที่นี่เริ่มเรียน
บ้านเราอยู่ตรงข้ามโรงเรียน ที่นี่เลิกเรียนเอ้ยเริ่มเรียน9:30
9โมงครึ่งเราออกจากหอตอน9โมงนะคะเพราะเราเดินไปถึงโรงเรียนได้ภายใน5นาที
ใช่เลย สุดยอดเลยค่ะ
รองเท้าตาลา อานิกิ แล้วเราก็ต้องมาเปลี่ยนรองเท้าก่อน รองเท้าน่ารักใช่ไหม
อี
ใจร้าย ต้องคืนกุญแจก่อนด้วย แป๊บนึงนะ
先生忘れ物したけどください。あとでます。
นี่
いってきます
เทกิมัส
พี่แม่อันนี้กี่ของพ่ออยากได้ของขวัญแล้ว
พี่แพท ไหนรองเท้าเรา
This one is mine ค่ะ
ตรงนู้นโอเค ไปโรงเรียนกันเถอะ
โมจิ
วิน่านนจังนนจัง
โอเค
โหดูเป็น couple มากเลยนะคะ
Couple
ที่อัน
นั่นคือ couple
นี้กิกับซากุระโอ้โห my god
เหมือนจับมือกันเลยดูดิ
เออเหมือนจับมือกัน
โอ้
หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้
ย
อันนี้กิของฉันเอ้ยไม่ใช่
นี่ไงโรงเรียนเราเดินมาใช้เวลา5 นาทีจริงๆนะ
ไม่ถึงเราว่า 2 นาทีปะเราว่า2
ไม่ถึงเหรอโอ้โห
นาทีนะ
บรรยากาศตอนเช้า และนี่คือชุดนักเรียนนะคะ
ชุดนักเรียนนะคะ เคยมีคนบอกว่าในคอมเมนต์ว่าแบบให้รีวิวชุดนักเรียนใช่ไหม
<laughs> อืมอืม
เขาบอกว่ามีคนถามว่านักเรียนญี่ปุ่นใส่สั้นแค่ไหน จริงๆที่ <laughs> ที่โรงเรียนนี้ทุกคนแทบจะไม่ใส่สั้นกันเลย ส่วนใหญ่จะประมาณแบบสั้นสุดก็เลยมาแบบนิดนึงอะประมาณนี้อะ
อืม
แต่แบบเราเคยขับรถผ่านโรงเรียนนึงใช่ไหม คือเป็นโรงเรียนเหมือนโรงเรียนรัฐบาลมั้ง แล้วเราเห็นนักเรียนทุกคนกำลังเดินเข้าโรงเรียนอยู่ตอน9 โมงเช้าใช่ไหม ทุกคนผู้หญิงกระโปรงสั้นมาก
มาก
สั้นมาก สั้นแบบ เท่านี้เลยมั้งอะคือแบบแต่ละคนคือแบบสั้นมากๆ แต่โรงเรียนนี้นะคะ โรงเรียนเราทุกคนใส่ประมาณนี้กันทุกคนแทบจะทุกคนนะคะ
ใช่ใช่
ประมาณนี้แบบเรียกว่ายาว สั้นที่ไทยแต่ว่ายาวสำหรับญี่ปุ่น
รถโรงเรียนมาแล้ว
โรงเรียนมาแล้วเหรอ
นักเรียนน้อยมากเลยนะ คือแบบรถมาแค่สองคันก็เต็มโรงเรียนแล้วอะ
ใช่
หมดโรงเรียนแล้ว
โรงเรียนทั้งโรงเรียนรวมนักเรียนแลกเปลี่ยนด้วยเป็นเท่าไหร่นะ
200ถึง
ไม่ถึง 200 ร้อยก็กว่าเอง
ร้อยร้อยร้อยห้าสิบ
นักเรียนแลกเปลี่ยนมีกี่คนอะ20คนจีนก็ปาไป20แล้วปะ
อืม
นักเรียนแลกเปลี่ยนน่าจะ
ประมาณเกือบเกือบ30
เกือบ30คน
รถคันนี้มาตอน9:18อีกประมาณเกือบสิบประมาณ10กว่านาทีเข้าเรียน
อ๋อ อาริสา
อาริซา โอไฮโอ
おはよう
動画撮ってる。
Hello イエーイ
<laughs>
眠い。眠い。
眠い。
眠いね。ひなき先輩。
ゆうき先輩。
ゴロゴロしてると思う。
おはよう。おはよう。
眠いんだよ、私は。水ね。誰も使ってない。
ตอนแรกก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อนおはようございます。
なんで朝からいきなり眠いんだから。
ถือกล้องไปอย่างนี้ นี่คือห้องน้ำชาย
มีลิฟต์ด้วย
มีลิฟต์ด้วย
น้ำหญิงหน่อยไหม
ทัวร์ห้องน้ำหญิงไหม เราจะพาเข้าไปเดินเล่นกันในห้องน้ำหญิงนะคะจิดิง สวัสดี
สวัสดี นี่ ห้องน้ำก็จะสะอาดนะคะ
ห้องน้ำจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้
สะอาดนะคะ
อันนี้เป็นถังขยะที่แบบใส่ได้เฉพาะผ้าอนามัยเท่านั้นเท่านั้นนะ ดู option ที่ส้วมไหม
มีเสียงด้วยนะคะ
มีเสียงด้วย
เป็นไงนี่นะคะสมมติว่าแบบคนญี่ปุ่นเขาชอบกดกันอะ มันกลิ่นเหมือนแบบ เสียงเหมือนชักโครก
หยุดไม่ได้
หยุ ดไม่ได้ด้วย
ต้องรอให้มันจบ
ต้องเบาเสียง ต้องเบาเสียงอย่างเดียวนะคะ
คือแบบเวลาเขา
อ๋อ
โอ้ย เวลาเขาฉี่กันอะไรเงี้ยเขาก็แบบเขาก็อาย เขาก็เลยต้องเปิดเสียงไปด้วย
ใช่ค่ะคนญี่ปุ่นเขาอายเสียงฉี่
ซึ่งเป็นเราเราอายเสียงกดมากกว่าเสียงฉี่
ใช่ใช่
เอ๊ะ อันนี้ห้องเราเอง อาจารย์อยู่ตรงนี้ และนี่คือเหล่าเพื่อนๆของเรา
เพื่อนห้องสพีมีกี่คนนะ
มี10 คนแค่10 คนนะ โรงเรียนนี้แบบมันน้อยมากจริงๆ
10 คน โอเค เพื่อนๆยังไม่มาห้องเรามีประมาณ สวัสดีภูริ ห้องเรามีนักเรียนกี่คนอะ
17 คนยูกิไม่อยู่เป็น16
ตอนนี้มี16คน ห้องนี้มีเด็กไทย
4 คนนักเรียนจีน2
4 คน
คนยูกิไม่อยู่เป็น5
นักเรียนจีน2 คน ตอนนี้มี5เมื่อก่อนมี6เพราะยูกิกลับไปแล้ว ตรงนี้จะเป็นตาราง ชื่อที่เอาไว้แบบ วันนี้ใครจะเป็นเหมือนหัวหน้าห้อง ถ้าคนที่เป็นหัวหน้าห้องต้องพูดว่า
起立แปลว่ายืน
แล้วก็
เคียวสเกะ
ทำความเคารพนะคะ
ตารางของเมื่อวาน
ตาราง นี้ยังเจ๋งอะมันเป็นแบบกระดาษ magnet อะ magnet แปะได้ ตารางที่นี่จะเปลี่ยนไปทุกๆอาทิตย์ จริงๆบางวิชามันก็คงที่เดิมแหละแต่ส่วนใหญ่มันจะแบบเปลี่ยนสลับกันไปไม่เข้าใจเหมือนกัน ตารางสอนจะไม่ซ้ำกัน นี่คือข่าวประกาศ ตัวนี้ก็จะมีตารางวันเกิดนะคะว่าแบบ
วันนี้วันเกิดเรา
วันนี้วันเกิดหลิวกับพลอย นี่คือตารางทำความสะอาด กลางวันหลังกินข้าวต้องทำความสะอาดนะคะ นี่คือ chalkboard ของที่นี่มีความเก๋ ตรงที่แบบ ถ้าสมมติว่าเราลบใช่ไหม มันก็ชอล์กจะเปื้อนอันนี้ มันจะมีเครื่องดูดอยู่
เสียงมันจะดังมากค่ะ
ไม่กล้าเปิดอ่ะ ห้องข้างๆเขาอยู่อ่ะ ครูประจำชั้นเรา
นี่ครูประจำชั้นเอง おはようございます
โอไฮโอโกไซมัส
ほら、ひどいひどい、ソフィー。
ฝนออกฝนสอบ
そんなに、写真撮るか。
เกรดเกรด
動画か。
ไปเอา iPad กัน
อืม
เที่ยว iPad กัน
โอ้ยโกไซมัส
สไลด์ที่เราทำมีลุงตู่ด้วยแหละ
ไหนไปดูไปดู
สไลด์ที่ทำโชว์
นี
เหมือนแบบแนะนำ
่
早く授業に行きましょう。
เรื่องปีใหม่ โอเค
あと1分だよ。
เราทำสไลด์เกี่ยวกับสงกรานต์นะคะลุงตู่ด้วย
ลุง
ไปกัน
นี่ห้องเอาไปขังนักเรียนนะคะ
คนที่โดนเข้าไปบ่อยก็น้ำผึ้งนะคะ
เวลา โดนทำผิดบ่อยค่ะ เอา iPad นะคะ จานน่ารักไม่อยู่
อยู่
จานน่ารักไม่อยู่เลย
เขาอยู่ iPad อยู่すみませんすみません iPad 3台お願いします
อาจารย์น่ารักเห็นไหมน่ารักมากเลย
ええ言われるんですけど、私いつも片付けもさせてください、それも勉強ですからって
เขียนชื่อลงเอา iPad
言ってるんですけど、もう本当に手際よく来られたから。
โซฟีอธิบายคาบหนึ่งคาบหนึ่งถึงคาบสามคาบหกเรียนอะไรบ้าง
นะคะทุกห้องน้ำหญิงอีกรอบหนึ่งแต่เป็นห้องน้ำแบบห้องน้ำข้างล่าง
ข้างๆ ห้องน้ำตึกมัธยมมต้น
อันนี้เป็นห้องน้ำแบบนั่งยองๆตรงนี้นะมันเคยมีเรื่องสยองเกิดขึ้น
ของตึกมต้นนะ
<laughs> เห็นรอยน่ากลัวน่ากลัวแถวๆนั้นไหม อันนี้จะเป็นแบบนั่งแต่ว่าไม่มีที่กดแบบ
ที่ฉี่
อะไรอย่างนั้น
คาบหนึ่งกับคาบสองนะคะเราจะเรียนภาษาญี่ปุ่นคาบสามเป็นคาบธรรมดาก็คือแบบไปเรียนกับเพื่อนญี่ปุ่นคาบสี่คาบห้าจะต้องเรียนภาษาญี่ปุ่นคาบหกจะเรียนกับเพื่อนญี่ปุ่นแต่ถ้าเกิดว่าเราได้ N2 แล้วเนี่ยทั้งคาบหนึ่งถึงคาบหกเนี่ยเราถึงจะได้ไปเรียนแบบ กับเพื่อนเพื่อนญี่ปุ่นทั้งวันนะคะ
แต่ว่าข้าวกลางวันก็นั่งกินด้วยกัน
ข้าววันกินกับคนญี่ปุ่น
นี่คือห้องเรียนญี่ปุ่นเราเอง
そして、年優勝し、ね、はい、それではですね、練習で、ご苦労さん、
สวัสดี break time
ちゃんと答え、勉強して。どうしたの？勉強してないな。しん君どうしました？寝てた。何でもないですね。問題ありませんよね。何でもない。
วิวสวยมาก
โชคดีตอนเดินไปเรียนคาบสามมันเป็นอะไรที่ง่วงมาก ง่วงมากแบบนี้เลย
เข้าแถวแล้ว ก็น่าเสียจังวะ
どこに行くの？上、オッケー。
วิชาอะไรอะ
อาจารย์น่ารัก
ถ่ายเขาได้ใช่ปะเขาจำได้เขาเคยบอก
สวัสดี โว้
กินเหมือนคาโบนาร่า
ถ่ายไหมหน่อย
เดี๋ยวเราจะหยิบ
されると思ったら逃げるもん。
で、ネイピーしたかったみたいで。だって副会長になったらさ、司会することなんかないじゃん。そう。
โซเหงาหายไปหมดทั้งห้องเลยอ่ะ อยากถ่ายตอนกินข้าวกลางวันมากเลยแต่ว่าเรากลัวเขาด่าอ่ะ ปกติเรานั่งกินตรงนี้ คาตาสเกรุ
モテるだろ。
นี่เป็นรุ่นพี่ม.6 ที่จบไปแล้วแต่ว่าวันนี้เขากลับมาที่โรงเรียน
そうなの。
痩せるために。
เชอะชึเชอะ เต็มเต็มเต็ม
โรงเรียนมีกี่ชั้นคะ
มี3ชั้นค่ะ แล้วเราก็ต้องเอาไอเนี่ยมาเก็บไว้ตรงนี้นะ
ตู้กดนะคะที่นี่ก็จะมี
นี่คือตู้กดใช่
ส่วนในอันนี้จะเป็นเหมือนอาหารค่อนข้างจะสุขภาพนิดนึงแคลอรี่เมท
อืมอืมอืม
เป็นเหมือนแบบ
ซอยจอย
ซอยจอยก็ค่อนข้างจะอาหารสุขภาพนะคะนี่ก็จะเป็น ขนมปัง
บอกว่าแคลอรี่ประมาณ300 400ต่ออันแต่ว่าอร่อยมาก
อร่อยมากค่ะอร่อยมาก
ครีมนี่แบบสุดยอด
แต่เราอยากให้มีอย่างอื่นมากๆเลยมีแค่นี้เบื่อ
ใช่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  มันมีครั้งหนึ่งมันมีมันหวานมาเราชอบมาก
มันหวานไม่เห็นอร่อยเลยแต่อันนี้กี่บอกอร่อย
เราว่าอร่อย รีบกันเถอะ
ขึ้นด้วยสิ แต่จริงๆบันไดมันเร็วกว่าลิฟต์ไม่ใช่
แต่ว่าลิฟต์มันสบายกว่าไง
เราปุ่มกดเขาหน่อย
ปุ่มกด
มีตั้ง5อัน3อัน1 2
1 2 3 4 5 6
3 ไม่มีตั้งแผง 1แผง 2 แผง
เอายังไม่ได้กดชั้น
แต่ว่ามันขึ้นมา
3 9
ได้ไงอะ
ชั้น 2
ขึ้นมาได้ไงกดดู
นั่นแต่ことだโซจิโซจิโซจิ
โซจิโซจิโซจิ
mini size ทั้งหลาย
เอาปกติ
mini size เหรอ mini size จะไหนเหรอ เราทำความสะอาด職員室ทำความสะอาดที่ไหนอะ
โลกะถูพื้นอะ
โลกะ
ทำความสะอาดไปค่ะหลังกินข้าว เราได้ทำโลกะ ถู Get out.